สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับเราก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาเปลี่ยนจักรยาน นะครับ เปลี่ยนยางในจักรยานเสือภูเขานะครับ รุ่นนี้เลยนะครับ คันนี้ก็คือว่ายางรั่วนะครับยางล้อหน้ารั่วนะครับ ที่น่าสนใจนะครับของคันนี้ก็คือว่ายางในนะครับ ยางในรุ่นนี้มันจะเป็นยางในพิเศษนะครับ จุกมันจะเป็นจุกยาวนะครับ จุกยาวนะครับ มันจะยาวกว่าปกตินะครับ ตรงนี้นะครับ ยาวกว่าปกติ เพราะเหตุว่า ขอบนะครับ ขอบอลูมิเนียมเนี่ยมันตัวนี้มันจะเป็นขอบอลูมิเนียม2ชั้น มันจะหนานะครับ ขอบอลูมิเนียมมันหนา นะครับ มันหนามากนะครับ มันแล้วก็มีอีกรุ่นหนึ่งหนากว่านี้นะครับ แต่รุ่นนี้ยังหนาไม่เท่าไหร่นะครับ พอขอบมันหนาแล้วจุกมันก็ต้องยาวด้วยนะครับ ถ้าจุกไม่ยาวเนี่ยมันจะ ใส่ไม่พ้นขอบนะครับ มันจะเป็นรุ่นพิเศษนะครับเพื่อนๆ ทีนี้ราคาก็สนนราคาอยู่ที่ราคายางในนะครับ อันนี้ เฉพาะราคายางในนะครับ หน้าร้านที่ไปซื้อนะครับ อยู่ที่170นะครับ อันนี้คือขายหน้าร้านอยู่ที่170ก็ยังไม่รวมค่าแรงนะครับ ถ้าค่าแรงบวกค่าแรงเข้าไปอีก30 บาทก็200พอดีนะครับ เท่ากับเราเปลี่ยนยางในมอเตอร์ไซค์นะครับ2เส้นนะครับ <laughs> ก็ ถือว่าเป็นยางในที่ดีนะครับ อันนี้จะเป็นยางในเกรดอย่างดีนะครับของเคนด้านะครับ ทำมาเฉพาะ จักรยานโดยเฉพาะนะครับ ขนาดไซส์ 26 คูณ 1.9 นะครับ 26 คูณ 1.9 หรือว่าขยายได้ 26 คูณ 2.125 นะครับ ขยายได้อยู่นะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้จุกยาวนะครับ ราคาก็จะค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับผม แต่ก็เป็นยางในอย่างดีนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมก็จะมาทำการใส่นะครับ ใส่ก็ปกตินะครับ ใส่ง่ายๆนะครับ เพียงแต่ว่าที่ผมนำเสนอก็คือว่า รุ่นนี้จะเป็นจุกยาวนะครับ เพราะว่าขอบมันจะหนานะครับ ขอบหนา เดี๋ยวผมจะใส่เข้าไปเลยนะครับผม นี่ครับเพื่อนๆผมก็ได้ทำการใส่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับ แข็งโป๊กนะครับ รุ่นนี้จะเป็นจักรยานของแท้นะครับนี่เบานะครับอลูมิเนียมนะครับ เบามาก ก็เปลี่ยนไปเรียบร้อยนะครับสำหรับยางในเสือภูเขานะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับ